ร้านไหนของเองวะเสือเขียว
นี่ครับพี่ฝ้าย
แล้วแผนของเองล่ะ แผนเองเยี่ยมมาก
ผมยังไม่ได้พูดเลยครับ
เอาละเฮ้ย นายอำเภอหรือเปล่าวะ
เป็นผู้หญิงครับ
ผู้หญิงอะไรว่ามีหนวด ร้านนี้ใช่ไหมวะเสือเขียว
ใช่ครับพี่ฝ้าย
ไอ้เสือ บุก เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ดิฉันร้อยเอกตำรวจหญิงโมเมปลอมตัวมาค่ะ
ผมก็หาอะไรเนี่ย เอ้ย
ร้านนี้ใช่ไหมที่จะมาปล้น
มาปล้นอะไรเราจะมาจองรถเขาเนี่ยเห็นรถเขาสวยผมจะมาหารถคอกไปขับวิ่งงานนี่แหละครับ
ผมก็จะหารถตู้ไปขับวิ่งงานครับ
ดิฉันก็เป็นเซลล์ปลอมตัวมาค่ะ กับโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะพฤษภาเปย์ไม่ยั้งปังไม่หยุดช่วยผ่อนห้างวดโทรเลย